ดูครับครูเจทำอะไรกับน้องไทยครับลูกชายแท้ครับ น้องเจเจกับน้องไทยครับ มีความสามารถเพราะตัวครับน้องๆหนูห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับ ครับนี่ครับสิงโตโดดโต๊ะมาครับสิงโตเขียวนะครับน้องหนุ่มน้อง ไหนครับ มาอวยพรให้ทุกท่านนะครับ ขอสมบูรณ์นะครับ โอ้น้องไทยไปแล้วน้องไทยสุดยอดครับโอ้โห ไม่ธรรมดาดูนี่ครับโอ้โหลูกคู่นี้ ไอ้แซคเลี้ยงเด็ดได้นะครับ โอ้หลายรายการครับ แต่ไฮไลท์สำคัญมาดูโอ้ยไม่พอใจสิเอานอนไปเลยนอนไปแล้วโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหไม่กินละ ไหนต่อครับความเสียวครับ โอ้โห มาอย่างนี้เนาะ สูงจังเลยก็บอกอ่ะ ฮะกูเจ ไปเดินไปครับ โดนเชือกจริงด้วยโอ้โหไม่ใช้เชือกด้วย แล้วเวลาลงไงวะเนี่ย โอ้โหมาดูครับจับตาดูดิครับ อันนี้ครับพญาราชสีห์ครับกำลังอวยพรให้ทุกท่านครับ ชาวท่าข้ามครับ เบอร์ชนแดนครับมีกระติงเข้ามาครับแล้วก็เทพเจ้าเงินทองครับ มอบ ความสุขเงินทอง เทพเจ้าเงินทอง โอ้ยใจเย็นนะคุณเจนฮะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
มันเสียวจังเลยอ่ะมาดูพ่อลูกคนนี้ทำอะไรกันครับ
ไป นะครับที่ต้อง นะครับเสี่ยงทายให้กับ
ไอ้ครับวันนี้คุณเจเขามีคิวเขาสั่งคิวมาให้ครับ ผมต้องมีคิวมาเล่นงานนะครับเนี่ย
เสี่ยงทาย ที่ว่าจะรับใช้
โอ้ยเสียงตบมือมาเลยครับโอ้โห
นะครับในปี
โอ้ย โยกไปถึงต้องมีเสื้อเฮ้ย ไอ้บอกพ่อทำอะไรหนุ่มมากตัวโอ้ยแหม แม่ พ่อลูกนี่ครับแสดงทั้งคู่ครับดูครับความสามารถซ้อนตัวโอ้โห แม่ เจออีกตัวคนที่จะบอกด้วย โอ้ยไปต่อโอ้ยโอ้โห อ๋อไว้ จะเสร็จก่อนไว้เทวดาฟ้าดินก่อนโอ้โหนั่งคอต่อ ยืนบนหัวไม่พอยืนบนบ่าไม่พอ ครับสิงโตครับสิงโตมาไว้พรครับสิงโตคนนี้โดดโต้งมาครับเชิญครับสั่งเตาใส่ป่าได้ครับเป็นไงรวยครับ โอ้คนนี้ใจดีน่ารักทุกคนเลยครับโอ้ ขอบคุณมากครับ แล้วกูเตรียมอะไรต่อครับ น้องไทยโอเจโอ้โหทำอะไรใจเย็นโอ้ย ยืนข้างบนไม่พอเอาเอียงอีกเอาไงโอ้โห เดี๋ยวจังเลยอ่ะใจวายแล้วคนภาคอ่ะคนดูโอ้ยหมุนไปครับ ไปครับโอ้โห เอาใจเโห ไอ้เจ้าโอ้โห เต้นครับเต้นครับอันนี้ไม่ได้ซักเต้นครับเป็นท่าใหม่ครับ แม่ตบมือด้วยแม่น้องไทยฝีมือมากบายบายเลยน้องไทยโอ้โห แน่นอนครับบอกแล้วเนี่ยครับรถบัมเลยครับ เอาโห แน่นอนครับสองพ่อลูกคนนี้ครับโอ้โห ความตั้งใจครับ น้องไทยครับเงินบาทตังนี้น้องไทยเปิดบัญชีไว้นะครับเป็นทุนศึกษานะครับเรียนหนังสือครับ ของครูเจ ฝึกให้ลูก เรียนได้พิเศษครับถ้าวันไหนไม่ตรง โรงเรียนเปิดก็ไม่ได้มาครับเอาแค่วันที่เราว่างนะครับวันนี้ว่าอาทิตย์นี้เลยมาได้น้องไทยโอ้ยผมเองนะครับโอ้โห เต้นได้ปล่อยด้วยโอ้โห แม่ไม่มีเชือกด้วยนะโอ้โหดู แน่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 โอ้โหเต้นรับด้วยโอ้โห แน่จริงๆน้องไทยกูเลยดูโอ้โห แม่หมุนด้วยหมุนก็บอกก็ดูดิโอ้โหแม่โชว์หน่อยเลยคุยโชว์ใหญ่เลยไอ้ห่าเฮ้ยโอ้โหเต้นอีกแล้วเต้นแล้วอย่าหาว่าไม่แน่จริงแม่โอ้โหเดี๋ยวน้องไทยไปหาคนดูครับไปห้างปองไทยเชิญครับ เงินทุกบาททุกตังค์ครับทุนศึกษาน้องไทยนะครับ พ่อแม่เขาเปิดบัญชีให้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ สอนลูกให้ดีครับ คนอยากถ่ายรูปด้วยนะครับพี่น้องปานครับ เชิญครับเชิญครับ โอ้โหน้องไทยเก่งมากครับโอ้โห คนใจดีมากครับ แดงแดงเต็มเลยครับโอ้โห ไทยเอ๋ครูเจครับพ่อเองครับ โอ้ยังหล่อเลยครับ โอ้ยสอนลูกมาดีมากครับ นี่ครับมีคนตีแขนตีกองมาคู่นี้ครับเอ็กก๊อตทั้งเจนครับโสดทั้งคู่ครับมีเบอร์ด้วยครับ โอ้โหนี่เสียงดีนักร้องทั้งคู่นะร้องเก่าครับลิเกด้วยของก๊อตเนี่ย มีน้ำหนักใหญ่น้ำหนักใหญ่มากน้องก๊อต ดูความสามารถโต๊ะหัวหอมเฮียวหัวครับ บอลลอยฟ้าครับ ที่นี่ที่แรกที่เดียวครับมาดูท่าลง ตอนนี้เขาบอกโอ้โหโยกครับเสียวเลยครับ ครับ ไปให้รางวัลน้องไทยเชิญนะครับโอ้โหนี่คนนี้น่ารักจริงๆครับ ให้แล้วให้อีกครับให้โชคให้ลาภให้ทุกอย่างโอ้ให้หมดครับ ขอบคุณคณะกรรมการ ท่าข้ามนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านนายกครับ มาดูครับตอนจบมังกร พญามังกรนะครับ สองตัวครับ สะพานสวรรค์ตัวครับพันเสาหนึ่งตัวครับเราดูพลุแสงสีเสียงครับ อันนี้ใครครับรู้ตัวมีดวงไม่ดีครับมาลอดท้องมังกรครับเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ออกไปครับเอาสิ่งดีเข้ามาครับ เราไม่เคยลอดที่ไหนครับที่นี่ที่แรกครับเพราะ เราจะทำให้ครับเพราะเขาบอกว่าขอให้ที่นี่เป็นที่แรกการลอดท้องมังกรครับ ดูเฮียหัวครับ40 กว่ายังเจ๋วครับ ติดตามดูได้ครับรายการหลายรายการครับ เดี๋ยวเขาเล่นอยู่ ก็มีท่าลงไม่เหมือนใครครับ ชุดนี้ครับสิงโตต่อตัวครับ ต่อเงินต่อทองครับ ต่อรอดสองต่อรอดสามครับเดี๋ยวคุณเจนำทีมครับ ทีมงานลืมนะครับแล้วก็ต่อด้วยมังกรครับ โอ้โห มันหญิงโตหูพ่นไฟครับคือให้สว่างสวัยครับ โอ้โห ไปครับ น้องไทยไปหาทุกคนแล้วครับน้องไทยโอ้โห ขอบคุณมากครับใจดีทุกคนนะครับวันนี้ครับสวยๆน่ารักทุกคนครับรอ แถม ใจดีนะครับแม่น้องไทยบอกขอบคุณครับสถานศึกษาผมครับขอบคุณครับ โอ้โหทุกคนฟังกันน้องไทยทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับ ความสามารถเฉพาะตัวของไทย ครับ ทีมงานขยับโต๊ะครับเพื่อจะมีสถานที่นิดนึงครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับที่ช่วยกันครับ โอ้โห โอ้ยดูดิครับเหมือนกันนะครับดูหมุนด้วยโอ้โห ไม่มีสแตนกินครับเล่นเองครับ ดูครับไม่มีการมัดตรงมัดเชือกครับ
ปรบมือให้กับ มังกรหน่อยครับ
โอ้โหใส่หนักครับโอ้โหครับไม่
ครับ
ความสามารถเฉพาะตัวครับ ดูครับทำไงต่อครับโยหัว
เดี๋ยวเสร็จแล้วขอเสียงด้วยนะครับนะ
มือกองไม่ใช่ใครก็ลูกชายครับไก่หมดเลยครับ
ว่าชุดนี้ก็เดี๋ยวปีหน้า
แก๊งครับ
เอาคณะนี้มาใหม่
อย่าพลาดเลยท่าลงให้อย่าพลาดเลยครับมาดูกัน ไม่เหมือนใครแน่นอนครับผมการันตีครับ มีไม่หมดครับมีอีกครับ โอ้ทำไหนต่อเยอะโอ้โหทิ้งเลยครับโอ้โห ทิ้งเอียงมาเสียวเลยเนี่ยหัวใจจะวายอ่ะ แล้วสิงโตสะบัดน้ำครับ ครับ สะบัดเงินสะบัดทองครับ โอ้โหโอ้โห ผมสามารถวัดตัวครับ ทำไม่เก่งทำไม่ได้ครับ ชุดต่อไปสิงโตต่อตัวครับนำทีมโดยครูเจครับ ครับเจ้าพระยา สารงานครับ ต่อ2รอด2 2รอด3ครับต่อ4ครับ ต่อด้วยมังกรทอง เดี๋ยวมาแพ็คคู่เอาโหทิ้งเชือกครับทิ้งเชือกแล้ว มาดูท่าลงของเฮียหัวครับ บอกเลยเหมือนใครแน่ครับ งานครับทีมงานครับเซฟเลยครับ โอ้โห น้องไทยบอกโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆจากใจครับ ครับน้องอาร์ตน้องไอเซฟไปดีครับ เดี๋ยวหัวลงมันไทยอ้าวเฮียแกะทำไมไอ้ย่า แล้วยืนอะไรนะครับเฮียยืนอะไร โอ้โห ผีเหล็กไม่ยืนซะแล้วนี่ อ้าวเฮียใจเย็นเด้อ ดู ว้าวอ้าวเหล็กไม่เหยียบซะแล้ว เอาแล้วเฮียเล่นเสียวแล้ว เอาไงต่อ วันนี้เฮียเล่นอะไรงงหมดแล้วครับเนี่ย โอ้โหถอดตั๊กออกครับเอา อะไรยืนครับเอา ถอดอันเดียวไม่พอครับ ถอดหมดเลยครับ เหลืออันหนึ่งอ๋อใจดีอยู่ใจดีอยู่ อ๋อขยมก่อนขยมก่อน มองก่อนมองเอ้ยย่องก่อนย่องก่อนไงนะ ลงท่าไหนดีเนาะ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ ช่วยกันครับ กำลังแข็งแรงมากครับทีมงานชุดนี้ โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้โหฮาเลตายครับโอ้โห ไม่มี stand-in ครับเล่นเองเสียวเองครับโอ้โหเบรกเองด้วยครับดูโอ้โห เฮียกรรมการจะไม่ให้อังเปาเฮียหัวได้ไงครับโอ้โหมาเองครับเดี๋ยวเอาหัวโตไปให้เดี๋ยวว่าไว้กรรมการแล้วครับตอนนี้ เอาปลาเอเล็งไว้แล้วเรียงนะครับเรียงไว้ที่ขึ้นกับพญามังกรครับสะพานเรียงแค่ตรงเป้าครับ ชุดทีมงานต่อตัวเตรียมนะครับ ใครมั่งครับ เรียกครูเจครับครูเจควบคุมการแสดงครับ2 รอบ 2 2 รอบ 3ครับ ต่อ4ปิดท้ายครับ เฮียหัวครับนี่ คนนี้เก่งจริงครับขอบคุณมากครับเฮียครับปีนี้ให้งานมาเยอะครับ ให้งานจากเฮียมาหลายงานครับปีนี้ตัว งานงิ้วครับ ทีมงานครับโตไงต่อครับ มาถึงโตต้องต่อตัวครับเพราะว่าคนตีครับ เปรียบเสมือนโตเป็นสัตว์หนุ่มน้องไนครับมาที่แล้วช่วยกันครับ ช้าๆครับใจเย็นครับ งานเราไปทัวร์มาหลายงานครับจะมีเหนื่อยล้านิดหน่อยครับแต่ก็เต็มที่ครับ ฝีมือการซ้อมอะไรเราซ้อมอย่างดีครับ ช้าๆครับ นิ่งครับ ไปครับต่อหมุนครับ โอ้โตครับ2 รอด 2ครับ2กัด2ครับโอ้โหหมุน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  แข็งแรงครับแข็งแรงสิงโตครับ โอ้กัดไปกัดมาครับ ครับ ดูครับอะไรต่อครับเงาสิงโตครับ ชุดต่อไปครับ ช้าครับ ลื่นชื้นนะครับใจเย็นครับ ชัวร์ครับ ปล่อยผ้าครับปล่อยผ้าตัวหลังปล่อยผ้าเลยครับ ช้าครับ โอ้โห สวยครับอ้าวหมุนครับ พาไปครับ มาถึงรอดครับ รอดความเป็นสิริมงคลครับ สิงโตครับรอดไปรอดมาครับ รอดถ้ำนะครับรอดบ่อเงินบ่อทองครับแหม ชุดต่อไปครับเตรียมครับ
ตอนนี้ก็ นะ คณะสิงโตนะครับนะกำลังแสดงต่อตัวกันอยู่นะครับ ต่อตัวกันอยู่นะครับคุณอา เอาขอเสียงปรบมือให้กับคณะสิงโตด้วยครับ ตอนนี้กำลังต่อตัวกันอยู่ใครตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ใครไม่ตบขอให้ถูกเลขลอย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดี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 จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวโอ้ <laughs> ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวต่อทั้งหมดนะครับ ตกลงร้องไห้หรือดีใจวะน่ะ เอาตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยตบมือให้เสื้อเหลืองหน่อยเสื้อเหลือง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 เอายกมือหน่อยเอา เดี๋ยว เอาลงมารับรางวัลกันนายกหน่อยครับเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง